ไปอีกรอบ
ปล่อยไหลมาเลย
ไม่ต้องพัก
ถ้าแกไม่เอาลูกไปลงฉันฉันจะกริ้วแล้วนะ
อ้าว พร้อมออกเดินทาง
Let's go
Let's go
The good life. Hanging with my friends across the street, singing along to our favorite songs. These are the times when life is sweet, because we all belong. We're living large tonight around the golden campfire light. No one's worried about paying the rent. No one cares about the money spent. There's no sorrow, there's no strife. It's all good living the good life, living the good life.
เอวถึงแล้ว ใช่ไหม หรือเปล่าอ่ะ อ๋อนี่ไง
นี่ไง จุดลงทะเบียนเช็คอิน
นี่ไง เนี่ยค่ะ เข้ามาก็เจอจุดลงทะเบียน ร้าน
ตรงนี้ ตรงนี้
ก็เหมือนกัน
สุดยอด
เออยังไง
อ่าวางเลยวางเลยอ่ะได้ไม่ได้ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ติดติด
But history stays, it won't go away, oh my love. Take me away, take me away. Don't wanna see you fade out. Take me away, take me away. Don't wanna hear it out loud.
เขาลงเข้าลง
พับไก่ก็ได้ อันนี้ใช่ไหม
อืม ไหนไม่ใช่ดิด้านเขาขายดิ อยู่นู่นนี่
เออมีอะไรอ่ะ
เราเชื่อมัน
เพื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้คล้ายกันเลยพวกซอสพวกอะไรพวกนี้ไอ้ ดูประตูอ่าอ่าดูก่อนดูประตูอยู่ไหน ประตูของเข้าตอนนี้
อยู่นี่
อ้าวแล้วมึงตัดสายติดไปเลยใครเข้ามาตายอ่ะเหี้ยตัวตัว
คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
ตัวโปรดกูเลยนะเนี่ย
<laughs> เป็นอะไร
ตัวโปรดกูเลยนะเนี่ย มึงดูดิ ไอ้เหี้ย ฟ้ากัน
นี่อันนี้ได้ของเล่นใหม่ คนนี้เป็นคนซื้อ เป็น อะไรนะ เป็นที่ปูเตียง หุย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 น้ำหก คุณทำอะไรครับเนี่ย
ใครวางวะ
กี่
เอ้าไปวางไม้ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ไปช่วยไง
อุ้ยเนี่ยลมเข้าฟังเสียงดิ
<laughs> จริงปะ เออว่ะ เออเออได้ยินเสียง
เนี่ยลมเข้าเอง
เออใช่ อ๋อ นี่คือกำลังเข้าเหรอนู่นนู่นนู่นอยู่ในกระบะ นี่ เป็นอะไรนะ เป็นเตียงนอนใช่ไหมเตียงนอนแบบว่าดูดลม ซื้อในแอปส้มนะทุกคน
เป็นน้ำด้วยนะ
ไหน
เบาๆเบาๆ
จริงๆไม่พี่เบนซ์
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง
พี่เบนซ์ พี่เบนซ์ที่มันบินหน้าพี่เมื่อกี้คือหิ่งห้อย
อ๋อนี่ไงหลังหลังพัดลมเนี่ย
ใช่ เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
เนี่ยหลังพัดลมเนี่ย
ที่มันบินหน้าพี่เมื่อกี้คือหิ่งห้อยไปเพราะเมื่อกี้เห็นแมลงที่มันบินแล้วแบบอ๋อใช่
อ๋อเหรอ
แบบก็เลยงงว่าทำไมแมลงอะไรมันบินแล้วมันมีสีวะ
ไม่ได้เจอนานแล้วอยากจะดูอ่ะ
อยากเห็นบ้างอะอยากเห็นบ้างอะ ไปด้วย
มามา
มันได้เพื่อนใหม่แล้ว <laughs> มันเอาเพื่อนใหม่แล้ว อุ๊ยขอโทษจะโดนต่อยไหมวะเนี่ย ฮะ คืออะไรแค่โดนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยจะต่อยกันไปฟาด เช้าวันที่สอง เรากำลังตามติดชีวิตนายพรานกันอยู่นะคะ เขากำลังออกหาเช้ากินค่ำ เขากำลัง
ออก
เขากำลังหาปลามาให้มาเพื่อพวกเราค่ะ เขากำลัง ตกปลาหาอาหารมาให้พวกเราได้กินข้าวเช้ากันนะคะทุกคน สู้ๆนะ หาใครมาหาใคร โอ้โห ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน โอ้ย โอ้โห ไอ้อ้วน เอาพันธุ์ไทยก็เป็นงี้นะคะ หน้าน้อยนึงเหอะพุงใหญ่ใช่ไหม โอ้โหโคตรอ้วนเลย แมวของที่นี่ใช่ไหม น่ารักจัง บ้านไป ลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
นี่เขาเบิ้ลก่อนด้วย จองคะแนนจะไปจะไปเล่นไหนครับ
เท่าไหร่นะคะพันหก มีอยู่พันสี่ขอสองร้อย
เราจะไปเล่นเอ
เฮ้ยหล่น
ทีวีกันใช่ไหมครับ
เอ้ยทุกคนอะโอนมาให้ก่อนเร็วสี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยว ต้องคนละเท่าไหร่อ่ะ
วันวันนี้เราจะไปเล่น เอ ที วี กันใช่ไหมครับ วันนี้เราจะไปเล่น เอ ที วี กันใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องเป็นใครอ่ะพี่จองเหรอ
อะไร คันแรกนะครับ
อันนี้คันกั้นน้ำ
อะไรครับเนี่ย
อ้าว เรายินแอคเลยอ่ะคันกั้นน้ำ
ให้หรือเปล่า ไม่ใช่นั่งนี่ มาเธอมานั่งตรงนี้ เขามีถุงกันน้ำให้ปะ
อันนี้นี่กวนตีนหรืออะไร
มันตีนนะ มันตีนเหรอ
วันนี้พี่จองค่ะจองจะไปเล่น เอ ที วี ครับผม ไม่ได้มาครับไม่เคยฟังเลยเขาพูดว่าไงวะ
เขาพูดชัดกัน
อ้าวเหรอ นี่พี่
จริงๆนะป่ะจริงๆน่าเล่น จริงๆน่าเล่น
อะไรนะครับ
จริงๆน่าเล่นมาก
น่าเล่นมาก
อยาก อยาก เอทีวีขับ แก แกมาเกาหลีไงเขาจะสลับกัน เธอเหมือนเป็นบูลลี่เขาไปเลย
โอ้ยจะเมารถไหมนี่
โอ้ก็เสียวอยู่ โอ้มันมีแบบ สไลเดอร์ ตอนแรกเขาก็คิดจะเอาหมวกมาแต่ว่า ถ้าหมวกมันใช่ปะ แล้วมัน เมาง่ายนะว้าย
โอ้ย
มันเมาง่ายนี่ดู ก็ไม่หันอ่ะ อ๋อข้างหลังก็ไม่
อ๋ออ๋อ อยากจับเองครับ
เคยคิดเคยเล่นกันมาก่อนไหมครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวเขาให้เราซ้อมหมดตรงนี้เสร็จแล้วเขาจะพาไปลุยข้างใน
ได้ครับ
ค่ะฝากยาดม
เมื่อกี้ให้เข้าไม่เข้า
อ้าวซ้อมซ้อม
เคยมีน้ำไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นเกียร์เหรอคะเกียร์ไม่ต้องใส่ครับอ๋อ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องอะไรรองเท้าใช่ไหม นี่เลย อันนี้เลยนะคะ อ๋ออันนี้ไม่ต้องอันนี้อ๋อ
ไปอีกรอบ <laughs> ว่าน่าจะขับไม่แข็งหรือเปล่าไปอีกรอบเลย นี่ นี่ โคตรเท่แอคด้วย นี่เขาเบิ้ลก่อนด้วย
ปล่อยไหลมาเลย มาดีเนี่ยอันนั้นอันนั้นเอาไว้ก่อนก็ได้ครับถ่ายนั้นก็ได้ครับเป็นไง
หนึ่งสองสาม action
เป็นไง
เอาไป สนุกสนุกแล้วก็ได้แผลด้วย ได้แผล
เหนื่อยไหม
แล้วเนี่ยจะเข้าพุ่งย่างเดียวนะเติ้ล
แล้วคือจริงๆอ่ะมันต้องเลี้ยวขวาใช่ป่ะแต่เป็นอะไรไม่รู้อ่ะรู้สึกขวาขวาขวาอย่างนี้เลย
ขอเข้าพุ่งไปเลย
ขวา ขวาอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยเข้าพุ่มหมายไปสองรอบแต่สนุก แล้วก็กำลังจะไปล่องแก่งต่อ กำลังจะไปล่องแก่งกันต่อ
เป็นไงเติ้ล
ดีครับ
เนี่ย
ร้อนครับ ฝุ่น
โอ้ยไม่ตอนแรกตาม
มันเยอะจริง
หน้าหน้าหน้ามาหน้าฝน
ตาม เออหน้าหน้าฝนนะหน้ามัน
จริง
คือทางแค่นั้นถ้ามันเปียกๆแบบช่ำๆอะ
เออก็คือ
ว่าแบบว่า
พร้อมพร้อมเละ
ใช่แต่ว่าตามกี้อะไอ้นี่อะไรนะ
สนุก
รถรถกี้มันควันมันเยอะอะ
ควันเยอะนี่ก็ควันเยอะเหมือนกัน
แซงแม่งเลย
ไหนเป็นไง
ไม่ตอนแรกตามโบกี้ ควันควันเยอะควันขาวไหลโอ้โหแล้วพอเข้าป่าปุ๊บแซงเลย ทิ้งหาย
แล้วหายจริง
หายเลย ให้อย่าพายเอาน้ำเข้าลำอ่ะ
ไม่ก็พายอย่างนี้ไงพายออก พายออก
นี่ไง
ไม่ใช่ของฉันเนี่ย
นี่ใส่ไปดิ ไม่ใส่
โบกี้โบกี้
ไม่
เห็นสิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ด
สิบสิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดไปเล่นเรือยาง ไปกันต่อ
ไปกันต่อ โอ้ยเจ็บอะเท้าเป็นแผล แต่ยี่แผลเก่าเอง
เออจริง
เหรอ
ดูด้านในใช่ปะ
เกือบจมอ่ะ
ให้อย่าพายเอาน้ำเข้าลำอ่ะ
ไม่ก็พายอย่างนี้ไงพายออก พายออก เดี๋ยวมาพายพายหัวมันเนี่ย
อ้าวเธอมันมืดเองอ่ะมันปรับแสงมืดแล้วมันก็
นี่เธอเกาะตรงนี้ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเรือไปเธอเกาะไปเลย เพราะว่าพายอยู่ฝั่งนี้ไงใช่ไหม น้องบอกคุณพวกมึงหยุดดีๆเนี่ย น้องลองหยุดพาย
สนุก สนุกตอนลงเล่นน้ำ ฮะ
สวย
งั้นทีหลังไม่ต้องถ่ายเขาแล้วเธอก็ถ่ายตัวเองไปถ่ายพี่เติ้ลไปสิไม่ต้องถ่ายเขาแล้ว
เออ
เออ
สั่งสั่งส้มตำมันเดียวอ่ะ ไม่มีใครกินส้มตำเลย
กิน
ตลกอ่ะ
เราส้มตำอยู่หน้าหลัง
เหมือนมาคนละที่เลยอะไม่ทำไมรถแป้งนี้อ่ะ
นี่ไงไก่ย่าง มีหมี่ลวกด้วย
เฮ้ยเออกำลังจะพูดเลย
มีตับหวาน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
สั่งสั่งส้มตำมันเดียวอ่ะ ไม่มีใครกินส้มตำเลย
กิน
ก็พอเลย
ก็เธอบอกให้พออ่ะ ก็เลยเอามาแค่นี้แหละ
อืมเยอะอยู่
เอา
ตรงนี้เหรอ
ชาชานมครับ
หึชาเย็นใช่ไหม
นั่นแหละ
พิซซ่า
มันเป็นเลยวะ
ได้กินไอ้นี่ไงกาแฟแล้วไง
ไม่ได้สั่งกาแฟ
เออว่ะ
อืมเยอะอยู่
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
ให้กินเยอะขึ้นมากเลย
ไม่ก่อนหน้านี้ไม่
กิน
นี่มันน่านี่มันน่าจะเด้งที่จะสี่
น้ำหนักเหรอ
เออ ก่อนมามันสี่สี่ปลายปลายสี่ห้า
เออสี่ขึ้นลงอยู่แล้ว
อารมณ์เหรอ
เออใช่
สี่สิบหกจากสี่สี่ที่สี่หกจากสี่หกลงไปสี่สี่มันก็ มันก็ไม่ได้ดูไขมันใช่ไหม